ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้มากที่สุด
ในหลวงท่านยังทำจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ผมก็เป็นวิทยากรนะครับ ศูนย์ศึกษาที่ที่ศูนย์ศึกษากสิกรรมธรรมชาติจังหวัดสระแก้วนะครับ หลักๆเลยคือเราอยากจะให้แนวคิดชาวบ้านเนาะ เอาแนวคิดให้ได้ คือเอาแนวคิดของพระองค์ท่านนั่นแหละมาขยายผล เราจะเห็นว่าพระองค์ท่านจะเข้าไปที่ธุรกันดาร เห็นพระองค์ท่านทำขนาดนั้นแล้วเนาะ ทำไม่ไม่ใช่ทำเพื่อพระองค์ท่านอย่างเดียว แต่ทำเพื่อประสบนิกรของพระองค์ทุกทุกคนนะไม่ได้แบ่งชั้นชนชั้นวรรณะ น่าจะกลับมาคิด น่าจะกลับมาคิดตรงนี้ว่า เราน่าจะทำอะไรเพื่อพระองค์ท่านได้แล้ว นะครับ พระองค์ท่านเหนื่อยเหนื่อยขนาดนั้นก็ว่าพระองค์ท่านอยากให้เรา ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ อยากให้ คนให้ประสบนิกรของพระองค์ท่านเป็นคนดี นะครับ เป็นคนดีของสังคม